10 ตุลาคม 2563 ดาวอังคารและดาวพุธย้าย ราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะ ราศีกันย์เนี่ยเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลนะโดยตรง เต็มๆ ที่จะทำให้ชีวิตและกิจการการเงินการเจรจารุดหน้าสำเร็จได้อย่างง่ายดายเพราะว่าดวงดาวแห่งการตัดสินใจ ดวงดาวแห่งการกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำ ประจวบรวมกับดวงดาวแห่งการตกลงนะมาอยู่ในแนวทางที่มันจะส่งผลดีต่อดวงชะตาของคนที่เกิดราศีกันย์มากที่สุดนั่นเอง เรียกว่าในช่วง 10 ปีก็ว่าได้นะถึงจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้สักครั้งหนึ่ง โอกาสทองคือ ตุลาพฤศจิกายน 2563 นี้แหละ 1. สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังสิ่งที่เจรจาตกลงอยากให้เป็นไปตามที่ตัวเองนะ คาดหวังเอาไว้ ไปตามที่ตัวเองนะไปร้องขอไปยื่นข้อเสนอเอาไว้ หลายคนเลยนะ เป็นจังหวะเวลาที่ไปยื่นกู้แบงก์ กู้ คนอื่นเอาเงินเอาทองมาได้เงินได้ทองนะ รีไฟแนนซ์ อะไรล่ะกู้ยืมเงินเจรจาธุรกิจเจรจาความสัมพันธ์ บางคนนะ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีความกล้า ที่จะไปพูดคุย ช่วงจังหวะเวลานี้กล้าขึ้นมานะ พอกล้าขึ้นมาใช่ไหมก็เข้าไปคุย เข้าไปพูด เข้าไป เปิดฉากเจรจานะพูดง่ายๆเปิดฉากเจรจา แล้วก็ได้รับความสำเร็จดีด้วย ดังนั้นนะ ถ้าใครนะ ที่เกิดราศีกันนะ แล้วก่อนหน้านี้ลังเลใจไม่กล้าเอ่ยคำ <laughs> บางคนบอก ในการที่จะพูดอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม มันก็จะมีอยู่สองอย่างที่ตัวเอง รู้สึกเขินอายอ่ะคือหนึ่ง ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากเรื่องความรักความสัมพันธ์กับใครไม่กล้าสารภาพรัก สองไม่กล้าที่จะพูดในประเด็นที่เกี่ยวเรื่องกับเรื่องเงินทองอยู่บางที มันอาจจะรู้สึก เอ๊ะจะดีหรือเปล่านะเป็นเรื่อง กู้ยืมเงินหรือว่าเรื่องของการชวนคนมาทำธุรกิจด้วยบางคน อายบางคนกลัวบางคน ค่าอายเนี่ยคือ อายในแง่ความสัมพันธ์สมมติว่า เดี๋ยว ไปเสนอไมตรีแล้วเขาปฏิเสธเราจะเสียใจเราจะหน้าแตกหรือถ้ามองในแง่ของการเงินใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไป ยื่นกู้กลัวจะไม่ผ่านกลัวจะเสียเครดิต หรือไปชวนคนเขาทำธุรกิจด้วย กลัวว่าเขาจะมองเราไม่ดีกลัวว่าเขาจะ ไม่ตกลงใจแล้วเราก็จะเสียกำลังใจกลัวไปหมดอ่ะ อันนั้นคือที่ผ่านมา แต่ช่วงจังหวะนี้นะ มันจะมีดวงดาวที่กระตุ้นเตือน ให้เราอ่ะ มีใจฮึกเหิมไง แล้วที่สำคัญนะมันไม่ใช่แค่ ใจเราฮึกเหิมอย่างเดียว จังหวะหรือโอกาสดี เพราะจังหวะหรือโอกาสดีใช่ไหม เราก็มีโอกาสไงที่เราอ่ะ จะพูดไปแล้วสำเร็จ เจรจาแล้วได้ผล เราแค่มีหน้าที่พูดนะอาจารย์จะบอกให้ราศีกันย์ไม่ต้องทำอะไรมาก ถ้าดวงดาวเป็นอย่างนี้นะ แต้มต่อหรือว่าคะแนนที่เหมือนเรามีอยู่ในกระเป๋าเราแล้วเนี่ย 50% 50% ราศีกันย์นะ มีหน้าที่แค่พูดไปตามบทบาท ตัวเองมีหน้าที่พูดอะไรก็พูดไปตามบทบาท บทบาทเราใช่ไหมที่ต้องแสดงออกใช่ไหมที่ต้องพูดใช่ไหมพูดไปเลย ทำอย่างนั้นแหละ แค่นี้ก็พอจริง ทำใจนิ่งๆสบายๆ เรามีหน้าที่พูดอะไรพูดไป เรามีหน้าที่คิดมีหน้าที่ทำวางแผนดำเนินการทำไปมันจะมีแรงผลักดัน มีกำลังใจลึกๆแล้วก็จะมี แรงสนับสนุน จากคนที่เกี่ยวข้องด้วยอะ ฝั่งตรงข้ามที่เราพูดด้วยอะ พอดวงดาวเดินอย่างนี้นะจะบอกให้ราศีกันย์นะ เรา เอ่ยปากพูดไปนะ ถ้าเป็นเดิมเนี่ยถ้าสมมติดวงดาวไม่ได้ ยกย้ายสวยงามแบบนี้นะ เดิมพอพูดไปเสร็จแล้ว อาจจะต้องชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วก็ลุ้นรอคอยคำตอบนะ ว่ามันจะสำเร็จไหมอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าพอดวงดาวมันเดินสวยแบบนี้นะ คนที่เกิดราศีกันย์เนี่ยนะ พูดเสร็จแกล้งลืมๆนะ สักพักผลการตอบรับมาเลยว่าโอเค สิ่งที่ คุณเสนอมาเนี่ย ทางเราตกลงยินดี เห็นด้วย ลงทุนด้วย ให้เงินสนับสนุนให้เงินกู้ หรือตอบรับไมตรีที่ท่านเสนอมาเห็นไหมเห็นดวงดีไหมคนอ่ะพอดวงดีนะพวกเรา ทำอะไรมันก็ดีไปหมดไง นี่แหละจังหวะตุลาคมพฤศจิกายนของราศีกันย์เป็นแบบนี้ มีข้อที่อาจจะต้อง <laughs> รู้สึกว่า อึดอัดนิดนึง ก็เงินเก็บของราศีกันย์ไม่ค่อยมีช่วงนี้ แล้วก็เรื่องของความวุ่นวายใจ มีเข้ามานะ คล้ายกับไม่ค่อยมีสมาธิ ถ้าเราจะทำอะไรเรื่องเพราะความรักความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ลงตัว รวมถึงเงินเก็บของเราอ่ะ มันไม่มากพอที่เราจะรู้สึกอุ่นใจไง ถ้ามองในมุมหนึ่ง มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราต้องขยัน ให้เราต้องกล้าเสียที หลังจากที่ผ่านมาย้ำอีกทีว่าราศีกันย์เป็นราศีลังเล เป็นหนึ่งในราศีที่ลังเลใจหมายถึงว่า เวลาตัดสินใจอะไรแล้ว คือคิดได้วิเคราะห์ได้ฉลาดนะเป็นราศีที่ฉลาดนะวิเคราะห์แล้วก็ รู้หมดเลยตื้นลึกหนาบางนะ แต่ไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าลงมือ บังเอิญตุลาพฤศจิกา2 เดือนนี้มันเป็นจังหวะหรือโอกาสที่ดวงดาวเนี่ย มันส่งผลไง ให้เราได้ลุย ได้ลงมือทำไง ดังนั้นก็จงทำ ก็จงลุย ตามจังหวะของดวงดาว เราจะได้มีชีวิตที่ คล้อยตามจังหวะดวงดาวแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายอ่ะ ดีป่ะ แล้วไงต่อ ราศีกันย์นะ อาจจะต้องเหนื่อยอีกเรื่องนึงคือเดิมเหนื่อยเรื่องเงินเก็บของตัวเองที่ไม่ค่อยมั่นคงความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยได้ดั่งใจสอง รู้เหมือนทางบ้านทางครอบครัวเราก็ยังไม่ค่อยโอเคเราอาจจะต้อง ไปดูแลนะไปดูแล แล้วก็ต้องเป็นภาระหนัก ถ้าญาติผู้ใหญ่ทางคุณพ่อคุณแม่บุพการีผู้ที่เป็น ญาติที่ต้องดูแลใช่ไหมคนทางบ้านใช่ไหม เป็น คนที่อยู่ในภาระหน้าที่ของเราเราอาจจะต้อง ไปดูแลเขาจริงอยู่ช่วงนี้หลายๆคนลำบากแต่ว่าตัวของราศีกันย์ความลำบากมันจะไปตกกับ คนที่เราอยู่ในฐานะที่ต้องไปชดใช้บุญคุณด้วยนะเราก็ต้องแบ่ง ทุนทรัพย์แบ่งเวลาแบ่งความตั้งใจ คือตัวเองก็ลุ้นของตัวเองอยู่แล้วก็ต้องแบ่งความตั้งใจไปลุ้นให้กับพ่อแม่บุพการีด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวราหูไป อยู่ในตำแหน่งของความคิดจิตใจ นั่นหมายถึงว่า เราอาจจะมองว่า เหมือนกับ มีเงาดำเข้ามาในความคิด หรืออีกมุมหนึ่งคือมีลมพายุเข้ามาในอารมณ์แปรปรวน แล้วความคิดแปลกๆ จู่ๆก็อยากจะไปโน่นไปนี่ไกลๆอย่างเงี้ยราศีกันย์นะ อยากจะไปทำอะไรแปลกๆไปอยู่ที่ไกลๆ ไป หลายต่อหลายครั้งเขาเรียกเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อาจจะ ตัดสินใจอะไรที่มันแบบ ไม่ได้ประกอบด้วยเหตุผล 100% นะมองเลยนะ คำเตือนของอาจารย์นั่นคือหา ที่ปรึกษา หาข้อมูลหรือรีเช็คให้ดีว่า บุคคลสถานที่หรือ องค์ประกอบอื่นที่เราจะเลือกเข้ามาในชีวิตแต่บางทีเป็นธุรกิจเป็นคนใช่ไหม เป็น เรื่องของถิ่นที่อยู่ทำนองนี้ มันดีมันถูกต้องมันเหมาะสมแล้วหรือยังตามที่เราคิด เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นจังหวะโอกาสโดยเฉพาะนะตุลาพฤศจิกายนนะ มันเป็น2 เดือนที่เราอาจจะเขาเรียกใจเร็วด่วนได้อาจจะเกิดอาการผิดพลาดจากการ ทุ่มเทเงินจ่ายเงินหรือทุ่มเทใจให้กับใครแล้วผิดคนทำนองนี้โอ้เกิดทุ่มเทใจผิดคนขึ้นมา ก็ลำบากลำบนได้ในระยะยาว อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเกิดราศีกันย์ใช่ไหมก็จำเป็น จะต้องเตือนตัวเองเสมอว่าอย่าใช้ เรื่องของการ พักผ่อนหย่อนใจมันทำให้ต้องเสียเงินเสียทองมากเกินไปจะได้เก็บทรัพย์อยู่ ยังไงก็ตามนะราศีกันย์หรือทุกราศีถ้าอยากตรวจสอบดวงชะตานะให้ลึกไปเฉพาะดวงของเราเลยนะก็ ให้มาสอบถามเป็นการส่วนตัวได้เพราะจะดูทั้งวันเดือนปีเวลาเกิดแล้วก็ได้ภาพที่เจาะลึกลงไปเฉพาะดวงของเราก็จบไปสำหรับภาพรวมของราศีกันย์นะในช่วงของตุลาพฤศจิกายน 2563 นี้แล้วมาพบกันใหม่สำหรับราศีถัดไป